สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom วันนี้ครับผมเหลือเวลาอีกแค่ 5 วันนะฮะนี่ครับผม 5 วัน แต่ถ้าคลิปลงไปแล้วน่าจะเหลืออีกประมาณแค่ 4 วันนะฮะ ก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับที่กำลังไต่หอคอยเค้กสุดอลหม่านนะครับผม ซึ่งบางคนเนี่ยจะติดที่ชั้น136 วันนี้เนี่ยผมจะมา เขาเรียกว่าแนะนำครับผมเป็นไกด์ให้ดูว่าเราต้องใช้ทีมอะไรที่จะผ่านไอ้พวกหมูป่าที่มันตีโคตรแรงเนี่ยผมโคตรยากเลยเพราะว่าสมบัติเนี่ยไม่ถูกเปิดใช้สักช่องนะฮะ มาก็คือในทีมเนี่ยก็จะประกอบด้วยนี่ครับ A Care ครับผมเลเวล3เนาะของผมเนี่ย3ดาว มีนางฟ้าทะเลครับผมแล้วก็มีแกะแล้วก็จะมีฟักทองนะฮะซึ่งเป็น5ดาวนะอันนี้ส่วนท็อปปิ้งเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูทีละตัวนะฮะท็อปปิ้งของ นี่ครับของ อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปที่ตั้งค่าทีมเนี่ยครับตั้งค่าท็อปปิ้งโอเค อันนี้เนี่ยให้ใส่เป็นโจมตีล้วนใส่อะไรก็ได้ครับผม cool time มันก็ได้ขอให้เป็นโจมตีล้วนนะครับผมโอเคมันอยู่ที่ step การกดเนาะแล้วก็ถ้าเป็นนางฟ้าทะเลให้แนะนำเป็นโจมตีล้วนเหมือนกันนะฮะก็เลือกไปท็อปปิ้งนางฟ้านี่ครับ เลือกไปนะนี่ครับแล้วก็ส่วน ไฟฟักทองนะ ก็เหมือนกันครับผมโจมตีล้วนแล้วก็สุดท้ายครับผมก็คือแกะนะฮะแกะของเรานี่ใช้เป็น cooldown ล้วนนะฮะ cool time ล้วนนั่นเองโอเค ถ้าเราเซตอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เอาแค่นี้แล้วนะเอาเลเวล12ก็ได้ครับผมก็คือหมายถึงว่าท็อปปิ้งข้างในนะเลเวล12เอาอะไรก็ได้ครับผมใส่เข้ามาครับให้มันมีเอฟเฟกต์ข้างล่างเนี่ยเกิดขึ้นเนาะ คือ main หลักๆเนี่ยคือต้องโจมตีให้รุนแรงแล้วก็เขาเรียกว่าไงตีทีเดียวอยู่อ่ะอยู่หมัดนะว่าง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันว่า เราต้องตีกดอะไรมั่งให้เอาทุกอย่างออกให้หมดนะฮะแล้วก็หมายถึง auto แล้วก็ความเร็วเนี่ยเอาเป็นที่1คูณ1แล้วก็ไม่ auto นะฮะอ่ะไปเราลองดู ก็เดี๋ยวเราจะตีกันสดๆเลยนะฮะ มาถึงเนี่ยเราเอานี่ออกก่อนนะผมมาถึงเนี่ยเราให้ไฟฟักทองกระโดดไปก่อนนะผมแล้วก็ฮิวนะฮะแล้วก็นางฟ้าทะเลตามครับผมมันจะเหมือนตายนะแต่มันไม่ตายครับผม <laughs> แต่ถ้าใครตายแสดงว่า เขาเรียกว่า เลเวลหรือว่า พวกที่อัปเกรดบ้านนะไม่พอนะฮะเดี๋ยว เราต้องไปอัปเกรดเพิ่มมาก่อนนะฮะแต่ถ้าเกิด wave แรกตายให้รีเลยนะฮะให้รีเลยนะฮะอย่าลืมนะครับไฟฟักทองกระโดดไปก่อนนะผม แล้วก็ในแต่ละ wave เนี่ยให้กดให้เหลือนะฮะต้องกด heal เสมอนะฮะก็คือให้น้องแก่เนี่ยออกทำงานนะผมส่วน A Care เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้แบบชน wave ถัดไปนะฮะนี่ครับอย่างนี้ครับปึ๊บ ใช่ไหมฮะปั๊บแล้วก็นี่ครับเตรียมกด heal ครับแกะครับผมแล้วก็ไฟฟักทองแล้วก็นางฟ้าทะเลครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ฮะ แค่นี้เลย ก็คือ แตกจบแล้วแค่นี้มันก็คือผ่านแล้วครับผม เนี่ยฮะโอเคเราออกฮะเรา defeat ไป โอเคเราจะได้เหลือนะฮะ จะได้เหลือกุญแจเดี๋ยวถ้าเราจะทำให้ดูอีกรอบนะฮะเผื่อคนดูไม่ทันนะฮะ ง่ายๆนะฮะก็ เริ่มการต่อสู้ครับผมง่ายๆนะอย่าไปตกใจนะถ้าเกิดว่าตายก็คือให้กดเริ่มใหม่นะทุกคนมาถึงให้กดไฟฟักทองมาก่อนเลยครับกระโดดเข้าไปตั้มนี่ครับแล้วก็จะฮีลด้วยแกะครับผมแล้วก็นางฟ้าทะเลตามครับผม ครับโอเคนะ เสร็จปุ๊บ wave ถัดไปเนี่ยพอเจอหน้าปุ๊บกด A care ครับผม A care ปั๊บแล้วก็ กดแกะครับผมพอ cooldown เสร็จกดแกะเลยแล้วก็พายฟักทองตามครับ โอเค แล้วก็พอ wave ถัดไปพอจะชนปุ๊บนางฟ้าทะเล นี่ครับปั๊บอย่างนี้นะฮะคือพูดง่ายๆว่าให้3ตัวเนี้ย3ตัว1 2 3เนี่ยให้เหมือนกับว่าเป็นตัวหลักครับผมเป็นตัวหลักที่จะต้องกดเสมอครับผมส่วน A care หรือว่าตัวที่เหลืออยู่ตัวหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆว่า3ตัวต้องกดแกะเนี่ยสำคัญมากต้องกดทุก wave นะฮะนี่ครับ เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวลองย้ำอีกทีนะก็คือ ไฟฟักทองเนี่ยจะ cooldown ไวมากมาถึงปุ๊บเปิดไฟฟักทองก่อนเลยแล้วก็ heal ด้วยแกะครับผม heal ด้วยแกะแล้วก็นางฟ้าทะเลแล้วก็ wave ถัดไปก็จะเป็น A care แล้วก็ตัวไหนที่ cooldown เสร็จก็กดตามเลยครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อความช่ำชองครับผม อย่าลืมนะครับปรับ speed เป็น 0.11 นะเนี่ยกดไฟฟักทองไปก่อนเลยครับผมปั๊มแล้วก็ heal ด้วยแกะครับผม แล้วก็นางฟ้าทะเลตามครับ เนี่ยครับก็จะเหลือ A care ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ปล่อยไป wave หน้าเนาะใช้ skill กับ wave หน้า กดเลยครับปึ๊บแล้วก็ตามด้วยแกะต้อง heal นะครับต้อง heal นี่ครับจังหวะนี้เนี่ยดูนะถ้าไม่ตายก็กระโดดซ้ำไปอย่างนี้ครับ ให้พายฟักทองกระโดดซ้ำไปแล้วก็จะ cooldown ก็จะเหลือ1ตัวทันทีอย่างนี้ครับผมนี่มันจะเป็นอย่างนี้เสมอแล้วก็อย่าลืม heal ก่อนครับผม ถ้าเกิดว่าตายแล้วดูแบบเลือดแบบเฮ้ยมันเหลือน้อยเราสามารถยืนทนได้แล้วก็เก็บ skill เนี่ยไปใช้กับ wave หน้านะฮะนี่ครับ อย่าลืมนะไฟฟักทองไปก่อนเลยครับผมไปคือเรียกเอาไปชนนะเอาไปแทงนะฮะนี่ครับแล้วก็นางฟ้าทะเลเสร็จตามนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ฮะก็คือจะผ่านโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เขาเรียกว่าที่อัปเกรดบ้านของผมก็ยังไม่เต็ม10นะก็คือท็อปปิ้งก็คือบอกไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเกรดบ้านให้ดูนี่ฮะ เดี๋ยวจะ แล้วส่วนพวก landmark ก็คือก็ทำครบนะโจมตี10อะไร10อะไรพวกเนี้ยก็คือ ทำให้ครบไปเลยนะฮะ นี่ครับไอ้พวกเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังป้องกันพวกเนี้ยก็คืออัพทุกคนน่าจะอัพเต็มกันหมดแล้วนะแล้วก็ ส่วนนี่ครับงานวิจัยนี่เนาะ ของผมนี่ก็นี่ครับพลังโจมตีมันจะมีอยู่2แถวมีแถวกลางเนาะที่เราเลื่อนจากอันนี้ครับ จากต้นสุดเนี่ยมาถึงตรงประมาณกลางๆเนี่ยฮะ มันจะมีพลังโจมตีอยู่เนี่ยผมก็ยังแบบยังโฮไว้7บางตัวก็5นะบางทีก็6อะไรเงี้ยครับเนี่ยพลังโจมตีเนาะแล้วก็เนี่ยส่วนพลังโจมตีสุดท้ายนี่ครับอันนี้ครับผมก็ยัง7นะฮะประมาณ6ประมาณ7แล้วก็ มันจะมีที่ เป็นพวกแบบพลังป้องกันอะไรเงี้ยก็อัพประมาณ5-6มันก็ผ่านแล้วฮะมันก็ผ่านแล้ว ประมาณนี้นะครับผมเป็นไกด์โอเคครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ก็ step ว่าต้องเหลือ cooldown ไว้ 1 ตัวเสมอนะฮะในการที่จะผ่านแล้วก็ ลืมบอกไป137 ก็ดีนะฮะ137 138นี่ครับมันก็ใช้ step เดียวกันหมดนะฮะแต่ว่า ข้อดีของ100แต่ว่าความยากอะอยู่ที่136กับ137เพราะว่ามันใช้คุกกี้ได้แค่4ตัว แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าพอเราไปที่ wave ที่138เนี่ยตั้งแต่เนี่ยขึ้นไปเนี่ยมันจะใช้ได้5ตัวใช่ไหมให้ใส่ตัวอะไรไปเรายังคงทีมนี้ไว้เหมือนเดิมครับผมแต่เราก็ใส่ตัวแทงไปก็ได้หรือจะใส่เป็นถ้าใครไม่มี Holy Berry ก็ใส่เป็นอันนี้ก็ได้ครับผมนี่ครับใส่เป็นเคปก็ได้ครับเหมือนกันก็อย่าลืมครับผมเวลากด skill ก็พายฟักทองก่อนเนาะแล้วก็ heal แล้วก็นางฟ้าทะเลครับผมที่เหลือก็ดูตามสถานการณ์2ตัวนี้เอาไว้แบบ สกัดครับผมเอาไว้ไถเนาะเพราะว่า2ตัวนี้ skill คล้ายๆกันคือไถศัตรูไปข้างหน้านะฮะโอเคครับผมก็ครบถ้วนแล้ว ก็ถ้าชอบงั้นกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ